ย้ายเข้าไปใหม่ๆผมย้ายไปใหม่ๆนะผมเห็นเด็กมันทะเลาะกันเถียงกันนะมันบอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอพี่กูฟ้องพี่แน่
อ่า อืม
ความรู้สึกผมนะโหยสมัยนี้อย่างนี้เหรอวะ
อืม
มึงทะเลาะกันมึงฟ้องพี่เลยเหรอวะเจอพี่จริงๆสัตว์กูฟ้องพี่แน่
อ่า อ่า
มาเลือกทีฟ้องพี่เอ็ก
อืมฮึ
จะเป็น nickname เขาจะเรียกกันว่าพี่
อ่าฮะ อ่า
เรียกเหมือนแบบว่าบรรดาศักดิ์เขาเนี่ยเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ
ถ้าเป็นเราเรียกพี่คำว่าพี่เนี่ยหมายถึงพี่เจ้าหน้าที่
พี่เป็นเจ้าหน้าที่แต่เด็กพวกนี้มันเรียกกูบอกพี่แน่ก็พี่คนนี้ก็คือเป็น
อืม พีเอ็ก
พี่เอ็กเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกมีอะไรเขาจะไม่ฟ้องเจ้าหน้าที่นะ
อืม นะฮะ
จะฟ้องพี่เอ็กพี่เอ็กเขาจะมาไกล่เกลี่ยพี่เอ็กเขาจะมาเคลียร์จบนะเขาเคลียร์จบได้นะ
อืม นะฮะ
จบแบบสวยๆนะใครมีปัญหามีอะไร
รับตั๋วเหมือนพี่ที่เราเคยเจอไหม
ก็เขาจะมีบ้างเป็นบางงานอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะมีเด็กที่เขาปักหมุดไว้ที่ชอบแตกแถวแอบไปเล่นการพนันแอบไปอะไรเงี้ยมีคนมาฟ้องก็จะมีรับบ้างก็จะมีมาจ่ายพี่ผมไม่มอบได้ไหมผมขอเป็นไอติมได้ไหมเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีไอติม2แท่งได้ไหม
อืมฮึ นี่ อืม
นี่ไม่ได้แผลนี้มันแผลใหญ่ก็เป็นมี